อ๋อ นะลูกเพ่ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพานั่งไฟเตอร์ครับ ไม่ค่อยได้นั่งเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะไปถามดูว่ามันใช้งานดีไหมไฟเตอร์ ยังอยู่กับทีมงานเสียโกงครับ 45 ขายเลยคันนี้ ไป สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้แจ๋วแจ๋วจอยอ โอ้โห วัยรุ่นสีคิ้วนะครับเนี่ย โอ้ มึงทำเหรอโอ้มึงเก๋าเหรออุ้ยพี่ล็อกหรือเปล่าอ๋อ โอ้สวัสดีครับ โอ้ ไม่ค่อยได้นั่งไฟเตอร์เท่าไหร่ครับ ขออนุญาตเด้อโอ้ นี่ โอ้ มีเวลาสูบบุหรี่ไหมเนี่ย <laughs> นอนนี่เลยเหรอ
ครับ
คนที่ไหนนี่
คนสีคิ้วนี่แหละครับ
สีคิ้วเอาไม่ไปนอนบ้านล่ะ บ้านอยู่ไกลวะ
มันน ไม่ไกลหรอกครับ
อ๋ออยู่ในอำเภอไหม
นี่ครับเลยนี่ไป
โอ้เลยไปอีกไปเส้นด่านขุนทดนี่นะ
ครับผม
โอ้ พี่ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อนัทครับ
นัท
ครับผม
โอ้ เสียนัท นี่ขับเองเลยใช่ไหม
ครับ
รถเจ้าของเลย
รถเถ้าแก่ครับ
เอ้ารถตัวแก
ครับ
รับจ้างนี่
ครับ
เท่าไหร่
เขาให้ยังไงไม่รู้
อ้าว วันละ
เป็นเดือนครับ
เดือน
ครับ
เอ้าทำไมไม่รู้อ่ะเดือนละหมื่นเท่าไหร่อ่ะ
12,000ครับ
12,000สงสัยไม่กล้าพูด <laughs> โอ้ยเป็นไงขับดีไหมไฟเตอร์เนี่ย
ดีครับ
ดี ไกลไหมไปเทไกลไหม
ไกลครับ
12,000ก็วันละ400แล้วนี่ แถวสีคิ้วนี่รถเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
ทีมงานเยอะเลยเหรอ
ครับ
ก็แอร์เย็นดีครับ ไฟเตอร์ ภายในจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้กินนอนยังไงครับนี่ แบบไหนซื้อกินเอง
อยู่กับ อยู่กับตะแก่ครับ
เท่าแก่
ครับ
เท่าแก่มีกี่คันนี่
มีสองคันกับไมโคร
โอ้อยู่ไหนอะแม่ครู
มีโครทำงานอยู่นู่น
ข้างนอก
ครับ
โอ้ โอ้ ขับมานานยังนี่รุ่นนี้
นานแล้วครับ
นานแล้วแหนบหักว่าไง
บอกครับ
เออ อู้ ขับยังไงแหนบไม่หักเลยครับนี่ ทำไมลูกน้องผมขับหักเอาเลย <laughs> เป็นยังไงครับมีวิธีขับดูแลยังไงพี่ เสีย ต้องหยอดหลุมเหรอ ฮะ
หยดไปเรื่อยๆ
หยอดตรงไหนผมนั่งมานี่ไม่เห็นจะหยอดเลย <laughs> หยอกหยอกเนี่ย เอ๊ะ หรือแหนบเขาได้สัดส่วนไหมแหนบเราไม่ได้สัดส่วนหรือเปล่า ขับนานหรือยังนี่ขับแบบกี่ปีแล้ว
นานแล้วครับ
นานแล้ว คือคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนแหนบเลย
ครับ
โอ้ ฝีมือดีเลยวะ ใส่เกียร์ง่ายมากเลย นี่ครับดูครับ รถอ้อยเหรอ
ครับ
เอ๊ะแถวนี้เขาส่งพี่ไม้ไหม
ที่ไม้ก็ โรงงานน้ำตาลเปิดใหม่นะครับ
โอ้โรงงานน้ำตาล อันนี้เขาไปโรงงานน้ำตาลเหรอเนี่ย
ไปแก้งคิวครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้เส้นนี้ไปไหนครับเนี่ย
ที่นี่มันเป็นเส้นมิตรภาพครับ
อ๋อไปทะลุ
แล้วก็เข้าสีคิว
อ๋อไปทะลุไอ้ตรงแยกสีคิ้วนู้นนะตรง
ครับ
ที่จะมาจากเส้น24แล้วชนกันมาชัยภูมิเหรอ
ครับ ครับผม
อ๋อ โอ้วิ่งผ่านขนส่งเลยนะนี่
ครับ
ใช่ไหม โอ้ยแต่รถนี้เดิมๆไม่โดนหรอกเนาะ
ครับ
เคยโดนไหมคันนี้เคยโดนด่านขนส่งไหม
ไม่เคยครับ
ด่านตำรวจ
ทางตำรวจก็มันก็เคลียร์ผ่านนะครับ
โอ้เคลียร์แล้ว
ครับ
ผ่าน วิ่งแค่นี้อ่ะ
ครับ
60
ครับ
ได้วันละกี่เที่ยวครับนี่
นี่ก็ได้ห้าเที่ยว
เพิ่งได้5
ครับ
เพิ่งได้5เองเหรอวิ่งสายเหรอ
ครับ
มันจะได้ไหม15นะ ทำไมบางคันบอกได้17 18เลย
วิ่งในเช้านะครับ
วิ่งแต่เช้า
ครับ
อ๋อนี่วิ่งตามเวลาเหรอ
ครับ
8 โมง
มาสายนะครับ
มันนอน8 โมงเลิก5 โมงเงี้ยเหรอ
แล้วแต่จะเรื่องครับ
แล้วแต่จะเลิกเลย แจ๋ว เส้นนี้ทำไมต้องแช่ขวาผมบอกเลยว่า <laughs> เส้นซ้ายมีแต่หลุมครับ <laughs> นี่แหละทำถนนมันต้องแบบหนาๆหน่อยเนาะ
ครับ
ทำถนนไม่หนาแล้วก็บอกก็แบก อู้รถอ้อยเยอะมากโซนนี้ นี่ ใส่เกียร์แบบนิ่มๆครับ โอ้เริ่มทำความเร็วแล้วครับตอนนี้ น่าจะ80แล้วนี่ โอ้ยผมขับรถตามมาผมว่าอู้มันไกลนะ
ใช่ครับ
มันต้องเฟืองเร็วเนาะ
ครับ
สีคิ้วสีคิ้วผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยอำเภอนี้ เพิ่งเข้ามาในอำเภอครั้งแรกเลย
ครับ
ใหญ่อยู่นะเนาะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่สีคิ้ว รถดินแถวสีคิ้วนี่เขาแต่งไหมครับ รถดำอะ
ก็มีบ้างบางอันครับ
แต่น้อยใช่ไหม
ครับ
กำลังทำทางอยู่ครับเส้นนี้ ขออภัยด้วยครับ <laughs> เราวิ่งสายไม่ได้ครับมันกระโดดครับ ดูว่ามีแต่หลุมอ่ะแสดงว่าโอ้โหเส้นนี้นี่ รถหนักวิ่งเยอะมากเลยนะ โอ้รถรอ โอ้ นี่สีคิ้วเลี้ยวซ้ายครับ อู้ขาเดียว10 โลนะครับ แสดงว่าดินนี่หายากมากเลย นิ่งดีครับ นี่ขนส่งเหรอ
ครับ
นี่ ผ่านขนส่งครับแต่วันนี้ปิด โอ้ลั่นใส่เขาเลยนี่ <laughs> อยู่บนเนินพอดีเลย โอ้โห อื้อเลยครับ เอาโอ้โหตามทันคันนี้เสยครับแม่ โอ้ งานแปลงครับเทสบายสบายเลย นี่ มันจะเข้าสีคิ้วเลยนี่
ครับเนี่ยครับ
เข้าไปก็สีคิ้วแล้วนี่ โอ้ รับตัวตรงนี้
ครับ
เฮ้ยผู้สาวดิ เฮ้ยผู้สาวแจกตัวดิ โอ้ งามงามงาม เฮ้ยแอบมองเยอะเลย <laughs> ได้เลยนะ งานใหญ่ดีครับ เทไล่ไปนู่นเรื่อยๆเหรอ
ครับ
อู้ รถไถนี่สองคันเลยเหรอ คันเดียว
ครับ
มีจมไหมนี่แบบนี้นี่
ถ้าเกิดถอยไปนั่นก็จมแล้วนะเข้าไปไม่ได้ลึก
โอ้รถไถฟอร์ด เปล่าเดียวซะด้วย โอ้เดี๋ยวพามาดูที่เทกันครับ ถือว่าหนืดอยู่นะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ประมาณนี้ครับ ป๋าแกจะดันทันไหมน่ะ รถไถเท่าแกปะ
ครับพ่อสเกต
พ่อเท่าแก อันนี้ไม่แซงเลยเหรอไปงี้เลย ตามเข้าไป โอ้ ไป แซงก็ได้ครับไป เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ